พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับจากทีมทนายดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม มี Facebook นะครับผม ถามกันเข้ามาเกี่ยวกับ ที่ดินที่เป็นไข่แดงครับผมเป็นที่ดินที่ อุปมาเฉยครับเป็นไข่แดงนะครับเป็นที่ดินที่อยู่ตรงกลางในที่ดินคนอื่นไม่มีทางออกสู่สาธารณะนะครับผม นะครับผมวันนี้ทางทีมสภาทนาย ขออภัยครับทางทีมทนายดร.เกียรติศักดิ์นะครับผมโดยกับผมทนายดวงรัตน์นะครับผมก็จะมาให้ความรู้นะครับผมว่าคนที่เป็นเจ้าของที่ดินจะไปสู่ทางสาธารณะจะไปซื้อของหรือจะไป ออกไปทำระยังไงครับผม ตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับผมมาตรา 1349 นะครับวางหลักกฎหมายว่านะครับผม ที่ดินแปลงใดมีที่ดินแปลงอื่นล้อมรอบอยู่นะครับผมล้อมรอบอยู่ ไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะได้ไซท่านว่าเจ้าของที่ดินแปลงนั้น จะผ่านในที่ดินซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะได้ก็หมายความว่าที่ดินของท่านนะเป็นที่นานะครับผมอยู่กลาง หมู่บ้านหรืออยู่กลางชุมชนหรืออยู่กลางพื้นที่สวนที่นาของคนอื่นนะครับผมท่านไม่มีทางเลยทุกคนปิดหมด ตามกฎหมายนะครับท่านเขาบอกว่าท่านนะครับเดินผ่านก็ไปสู่ทางสาธารณะได้ครับผม เรามาดูวรรคสองที่ดินนะครับทางออกได้เฉพาะกรณีที่มี ท่านต้องข้ามนะครับผมสระบึงหรือทะเลหรือมีระดับชันกว่าท่านว่าให้ใช้ความ ในวรรคก่อนบังคับนะครับผมที่ผ่านมานะครับผมตามวรรคสามนะครับผมตามมาตรา1349นะครับผมตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับ เห็นว่าที่และวิธีการผ่านนั้นท่านให้เลือกพอสมควรแก่ความจำเป็นที่ท่านมีสิทธิ์ผ่านให้คำนึงถึงที่ดินที่ล้อมอยู่ให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับถ้าจำเป็นนะครับผมท่านมีสิทธิ์ผ่านที่จะสร้างถนนนั้นผ่านได้นะครับ หมายความว่าที่ที่เป็นตอกเป็นซอยที่ทาง ที่ดินของท่านนะอยู่กลางที่ของบุคคลอื่นนะครับท่านก็ผ่านตามความเป็นจริงที่พอเดินได้ไม่ใช่ว่าท่านจะสร้างเป็นถนนและให้รถบรรทุกวิ่งผ่านนะครับผม นั้นก็เกินสมควรแก่เหตุพอที่จะสามารถ หาท่าน มีมอไซค์ก็พอที่จะสร้างทางมอไซค์ที่ออกไปได้ที่จะไม่กระทบกระเทือนต่อที่อยู่ของบุคคลอื่นนะครับผม เรามาดูคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับผม ฎีกานะครับผม คำพิพากษาของศาลฎีกานะครับผมที่3774นะครับผม/2549นะครับ ศาลท่านวินิจฉัยว่าอย่างนี้นะครับผมที่ดินของโจทก์ทั้งสองแปลงมีที่ดินของจำเลยและบุคคลอื่นๆนะครับผมล้อมอยู่จนไม่มีทางสู่ทางสาธารณะได้โจทก์จึงมีสิทธินะครับผม ใช้ทางจำเป็นเพื่อผ่านที่ดิน ซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่39วรรค 1ครับเนื่องจากที่ดินของโจทก์ทั้งสองแปลงถูกปิดล้อม ทางทิศเหนือติดถนนคอนกรีตนะครับผมซึ่งอยู่บนที่ดินของจำเลยและมีรั้วคอนกรีตสูงประมาณ 1.5 เมตรนะครับผม กั้นตลอดแนวการเปิดทางจำเป็นเพื่อผ่านที่ดินของจำเลยดังกล่าวย่อมเหมาะสมที่สุดเพราะเพียงแต่ทุบรั้วคอนกรีตเท่านั้นก็จะมีทางสู่สาธารณะ ออกสู่ทางสาธารณะได้สะดวกที่สุดครับผม หากเปิดทางจำเป็นทางด้านทิศที่ดินของส ก็ไม่สามารถกระทำได้เนื่องจากตามหนังสือข้อตกลงภาระจำยอมระหว่างจำเลยและนส กำหนด ไว้ว่าทางภาระจำยอมที่จำเลยและน ยินยอมให้สใช้ผ่านเป็นทางผ่านเข้าสู่ในที่ดินของสเท่านั้น ทางทิศตะวันออกที่ติดคลองคนละ ขออภัยนะครับทางทิศตะวันออกนะครับผมที่ติดคลองเป็นประชากร มีชาวบ้านชุมชน ในขออนุญาตนะครับหนาแน่ในอาจอยู่ เป็นอาศัยอยู่ในที่ดินคลองชลประทานตามแนวติด คอนกรีตของโจทก์นะครับผมทำให้โจทก์ไม่สามารถ ใช้ทางออกสู่สาธารณะตามแนวคันคลอง ชลประทานได้นะครับผม เพราะฉะนั้นการที่โจทก์มาฟ้องในครั้งนี้นะครับผมถือว่าโจทก์มีสิทธิในการใช้ทางจำเป็นเพื่อผ่านในที่ดินของจำเลยได้ นะครับผม ครับผมจากคำแนะนำจากฎีกานี้นะครับผม ท่านต้องใช้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับผมเป็นการใช้สิทธิตามมาตรา1349เพื่อให้กระทบกระเทือนต่อทรัพย์ของผู้อื่นที่อยู่รอบข้างน้อยที่สุดเพื่อความจำเป็นในการออกสู่ทางสาธารณะนะครับผม สุดท้ายนะนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ในทีมดร.เกียรติศักดิ์และทีมทนายวิถีพุทธ ขอให้กำลังใจท่านนะครับหากท่าน ยากจนนะครับผมไม่รับความเป็นธรรมทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีนะครับผม ขอบคุณที่ถามกันเข้ามานะครับขอบคุณที่ กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์นะครับและขอบคุณที่บอกต่อ แล้วก็ขอบคุณที่ ร่วมกันทำความดีนะครับเพื่อความดีกับผมทนายดวงรัตน์และทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผมขอให้ท่านทำความดีนะครับผม แล้วก็ สวัสดีครับผม